แน่นอนในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นณวันนั้นนายก เชษฐาเราเนี่ยก็เลยก็ต้องมีการแสดงความเห็นว่าไม่ถูกต้อง ซึ่งถูกแล้วฮะถ้าถามความเห็นผมก็คือถูกแล้วอ่ะก็คุณเล่นอยู่ๆคุณไปจับ คุณไปใช้ความรุนแรง แล้วคุณก็ไปจับคนไทยไปเป็นตัวประกันด้วยอ่ะ ซึ่งจริงถ้าเกิดนายกถ้าไม่ได้พูดมานะฮะวันนั้นที่ผมรู้ข่าวเนี่ยผมยังจำได้ว่าผมออกรายการผมยังเชิญชวนให้ประนามกันเลยจำได้ไหมฮะ อย่างนี้มันต้องประนามอ่ะ อยู่ๆคุณไปวางระเบิดเขากี่ร้อยกี่ร้อยจุดอ่ะใช่ไหมฮะคนตายเท่าไหร่อยู่ๆอิสราเอลถูกวางระเบิดอยู่ต้องเท่าไหร่แล้วก็ไปจับตัวประกันจับตัวประกันนี่ไม่ใช่เพราะคนอิสราเอลนะครับไปจับตัวประกันหมดหลายประเทศโดนจับหมดเลยฮะที่ไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะโดนจับไปหมดเลย เพราะงั้นถ้าไม่ประนามแล้วจะเรียกว่าอะไรดีฮะต้องชมเหรอฮะ นะฮะต้องชื่นชมใช่ไหมว่าคุณไปจับตัวประกันเนี่ยคุณไปฆ่าคนคุณวางระเบิดเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องงั้นเหรอ ใช่ไหมฮะท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมฮะเพราะงั้นการที่นายกเศรษฐาพูดอย่างนั้นนะผมคิดว่ามันถูกต้องในจุดยืนว่าเราต้องการความยุติธรรมความเป็นธรรม แต่ในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แปลกคือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะ ก็คือเสื้อแดงเก่านะครับแล้วก็คุณนกเขาก็คือเสื้อเหลืองเก่านะครับแต่พอสองท่านมารวมกัน แต่พอมาเรื่องนี้กลับไม่ได้นึกถึงประชาธิปไตยผมงงตรงนี้เหมือนกันนะ กลับไปเรียกร้องให้ปาเลสไตน์ นะครับ กลับไปเรียกร้องให้ปาเลสไตน์นะครับไปกดดันที่สถานทูตปาเลสไตน์ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกครับ นะครับ แต่เรื่องที่มุสลิมทำไม่ดีพวกเกี่ยวกับผู้ก่อการร้ายของอิสลามทำอะไรไม่ดีไม่เคยพูดเลยครับพวกนี้เขาไม่เคยพูดเลย ทนายนกเขาท่านเคยพูดไหมครับ คุณจตุพรครับเคยพูดไหมครับ ไม่เคยพูดเลย มันแปลว่าอะไรครับก็จะเป็นไปตามหัวข้อวันนี้ว่าสื่อไทยเนี่ยอวยอิสลามกว่าพุทธเนี่ย แล้วบางท่านเนี่ยใส่พระเลยนะอย่างคุณจตุพรก็เคยบอกว่าผมใส่พระ แต่กลับไม่ได้ พูดถึงเรื่องนี้เลยแปลกมากนะครับความเห็นผมเป็นอย่างนี้ครับเชิญฮะ
แล้วก็ เมื่อกี้บอกใส่พระใช่ไหมครับนึกถึงที่คลิปแรกเลยบอกใบตองแห้งบอกเนี่ยผมเป็นพุทธตามประเพณี ก็เคยเป็นคอมมิวนิสต์เก่าไป
แต่ผมเป็นคอมมิวนิสต์เก่า
ทำนองนี้หรือเปล่า
ครับ แต่ผมไม่ได้ศรัทธาลึก
คือคนพวกนี้นะครับจะชอบอ้างคุณธรรมอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องหลักสิทธิมนุษยชน แต่ว่าการอ้างของเขาเนี่ยเขาไม่ได้อ้าง โดยเสมอภาคนะครับ เขาอ้างในบางกรณี อย่างจริงๆเนี่ยในคลิปที่2เนี่ยก็เอิญความยาวมันประมาณ20กว่านาที จะมีบางช่วงบางตอนที่เพลินผมไม่ได้ให้คุณประพันธ์เปิด แต่เคยไปฟังแล้วในช่วงประมาณนาทีที่10ถึงนาทีที่20เนี่ย ปรากฏเขาอ้างเรื่องหนึ่งขึ้นมา คือเขาอ้างเรื่องนี้ครับว่าจตุพรเนี่ยเขาอ้างเรื่องนี้ว่า เราฟังความข้างเดียวหมายถึงคนไทยนะครับไปฟังความข้างเดียวก็คือฟังจากคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันที่ถูกกลุ่มฮามาสโจมตี แล้วก็ฟังจากอิสราเอลข้างเดียวโดยไม่ได้ไปฟังอีกจากอีกฝ่ายก็คือพวกปาเลสไตน์หรือพวกฮามาสเนี่ย เขาอ้างด้วยนะว่า ในสังคมอาหรับเนี่ยหรือสังคมมุสลิมเนี่ยเขามี 2,000 ล้านคนทั่วโลก แล้วเรามีความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุน ก็มีอ้างบอกว่าเนี่ยทำไมเราถึงไปเชื่อคน2 ล้านหรือ10 ล้านก็คือหมายถึง ประชากรอิสราเอล แทนที่จะเชื่อคน 2,000 ล้านก็คือหมายถึงชาวมุสลิมทั้งโลก ประเด็นนี้ ว่าไงครับเอาเรื่องจำนวนกับไอ้เรื่องความสัมพันธ์ทางการค้ามัน มาอ้าง
มันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ คุณเอสครับ การอ้างจำนวนประชากรเนี่ยว่าต้องเชื่อในเรื่องที่ทางปาเลสไตน์นะครับกลุ่มฮามาสยิงคนนะครับจับคนฆ่าคนเนี่ยมากมายเนี่ย แล้วบอกว่าไม่ควรเชื่อต้องเชื่อคน 2,000 ล้านคนเนี่ย อันนี้มันแถไปเป็นน้ำขุ่นๆเลยฮะมันคนละเรื่องกันกับจำนวนประชากรนะฮะ ถ้างี้วันหลังใครมีเรื่องกับคนศาสนาคริสต์ก็ต้องบอกว่าต้องอ้างคนศาสนาคริสต์ทั้งประเทศทั้งโลกไหม นะฮะว่าต้องเชื่อจำนวนประชากรเป็นหลักเหรอ นะครับ ถ้าเกิดใครขับรถแล้วไปชนกันเนี่ยปรากฏว่า กลายเป็นว่าคนพุทธถูกรถชนแต่ต้องบอกว่าอย่าเชื่อคนพุทธนะคนพุทธมีประชากรน้อยกว่าอย่างนั้นเหรอ เพราะงั้นประเด็นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันการพูดไปแบบข้างๆคูๆอ่ะถ้าคนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็คือ จะหลงเชื่อจากคำพูดนะฮะแต่ในความเป็นจริงนี่คนละเรื่องเลยฮะมันต้องมาดูจุดเกิดเหตุครับว่าตรงนั้นเนี่ยใครทำใครผิดใครถูก นะครับเป็นเรื่องเรื่องไปไม่ใช่เหมารวมเอาจำนวนประชากรมาอ้างนะครับ แล้วก็มาอ้างความสัมพันธ์มันคนละเรื่องกันนะครับ